สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผม การ ดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรมไม่ใช่โปรแกรมเกมนะครับ PlayStation สี่ นะครับผม โดยที่จะผมจะใช้อินเทอร์เน็ตของ 3BB นะครับ ที่ความเร็วหนึ่งกิกทับสามร้อยเมกนะครับผม โดยผมจะดาวน์โหลดเกม Final Fantasy ตรงนี้นะครับ ผมจะดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับว่าผมจะใช้เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับในการดาวน์โหลด โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนนะครับ ผมก็เข้าไปที่ พลัสนะครับ ตอนนี้ของ PlayStation นะครับ ใครที่เติม Plus อยู่ก็จะ สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับ ตัว เกมฟรีนะครับของ Final Fantasy นะครับ โอเคนี่ครับ ความเร็วของอินเทอร์เน็ตนั้น เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ตัวด้านซ้ายมือนะครับ เห็นไหมครับ เราจะว่า PS Plus ประจำเดือนนะครับ ก็คือเกมฟรีนะครับ นะครับ เราก็ดาวน์โหลดนะครับ โอเค ทีนี้ก็เข้านะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ตอนนี้เวลาประมาณนะครับ นี่ครับ ชัดไหม สามทุ่มสิบแปดนาทีนะครับ โอเค เราไปโหลดกันเลยครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ กดยังไม่กดนะ กดโอเคเลย ก็สตาร์ทนะครับ เห็นไหมครับ แหมมันเริ่มสตาร์ทแล้ว เดี๋ยวเราไปที่เมนูนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ ไหนตรงไหนแล้ว นี่นะครับ เราไปดูที่ Final Fantasy นะครับ ตัวนี้ผมขอ อ่า Street Fighter ผมขอ อ่า หยุดพัด stop ไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นการดาวน์โหลดนะครับ นี่เห็นไหมครับ Final Fantasy นะครับ Remake นะครับ นะครับ อันนี้ สิบสามกิกนะครับ การอัตราการดาวน์โหลด นี่อัตราการดาวน์โหลดนะครับ ผมไม่ใช่อัตราการดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ อันนี้คือ อ่า หน่วยความจำนะครับ ก็คือโหลดมาแล้วกี่กิกนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เวลา อันนี้มันจะบอกคร่าวๆนะครับ ว่า ไอ ตัวแฟลชตัวนี้ครับ ประมาณ สิบสาม อ่า สิบสี่ กิก อ่า ตัวนี้ ก็เหลือเวลา สาม นาทีนะครับ ไฟล์ สิบสาม กิกนะครับ ก็เป็นการคำนวณนะครับว่า สาม นาทีนะครับ ในการดาวน์โหลด นะ นี่ ห้า กิกเข้าไปแล้วครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์เต็มนะครับ แปดสิบเอ็ด กิก อ่า ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ จะมาแนะนำนะครับ อินเทอร์เน็ตของ สาม บี บี นะครับ ตอนนี้ก็ หนึ่ง กิกเห็นไหมครับ นี่ครับ มันดาวน์โหลดไปเกินเกือบครึ่งแล้วนะครับ อ่า นี่เกินครึ่งแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวว่า มันจะเสร็จตามนี้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ ในเหลือสักประมาณสัก หนึ่งนาทีนะครับ ครึ่งนะครับ โอเค เก้าสิบเก้า ครับ นับถอยหลังได้เลยครับ ตอนนี้ผม stop อ่า Street Fighter อยู่นะครับ หยุดชั่วคราว เดี๋ยวผมจะ อ่า ให้ดูตรงนี้นะ เสร็จ เสร็จเลยหรือเปล่านะครับ เหลืออีกประมาณ เจ็ดสิบ วิก็คือประมาณ หนึ่งนาทีนิดๆนะครับ อันนี้ก็เครื่อง Play สี่ ตัวอ้วนของผมนะตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวอ้วนเลยตัวรุ่นแรกๆนะซื้อมานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น external นะครับ ที่ผมต่อไว้ นี่ครับ นี่คือ external นะครับ ที่ผมต่อเป็น เพื่อที่จะบรรจุนะครับ ตัวนี้สองเทนะครับ ที่ผมซื้อเอาไว้ ตัวนี้ครับ มาดูครับ เหลือ สามสิบสามวิครับ ก็ จะสามารถเล่นได้นะครับ ตัวนี้ พอโหลดตัวนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ อันนี้ผมเพิ่งโหลดมานะครับ <coughs> ลองดูนะครับ ไฟล์ สิบสาม กิกนะครับ สิบสามจุดหกหก กิกะบิตนะครับ กิกะไบต์นะครับ โอเค ครับ ไฟล์ สิบสาม กิกนะครับ ใช้เวลาประมาณ ตอนนี้เปิดให้ สิบสาม สิบแปด นะครับ ประมาณสัก อ่า สี่ถึงห้า นาทีนะครับ ไฟล์นะครับ ทีนี้ก็ ลองไปโหลดเล่นดูนะครับ อ่าลองดูแล้วเล่นได้ไหม อ่า ทีนี้ก็เข้าโหมดนะครับ นี่ครับไฟล์ สิบสาม กิกของเน็ตอินเทอร์เน็ตนะครับ ในการดาวน์โหลดอินเทอร์เน็ตของ 3BB ในการดาวน์โหลดไฟล์ สิบสาม กิกนะครับผม นี่ครับ ประมาณ ผมตีว่า ห้าถึงหก นาทีครับ ในการดาวน์โหลดนะครับ ก็แนะนำนะครับ อินเทอร์เน็ต 3BB นะครับ อ่าลองดูครับ เครื่องอาจจะช้านิดนึงครับ เพราะว่าไม่ใช่ PS4 Pro นะครับ ก็กระบวนการประมวลผลอาจจะรอนิดนึง เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เราสามารถที่จะโหลดได้แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ เอาค่า default ก่อนนะ ก็ เอา normal แล้วกันนะ อันนี้ผม เปิดให้ดูเฉยๆนะ กลัวลิขสิทธิ์นะครับ ว่า ความเร็วเท่านี้มันสามารถใช้ เวลาเท่าไหร่ในการดาวน์โหลดนะครับ ก็ ถ้าสนใจก็ติดต่อ หนึ่งห้าสามศูนย์ ได้นะครับ ในการขอติดตั้งอินเทอร์เน็ต 3BB นะครับ ก็จอผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นจอธรรมดานะครับ ไม่ใช่จอ Full เอช ดี โอเค นะครับ ก็ โอเค ก็คลิปนี้ผมก็จะมา รีวิวนะครับ อ่าอินเทอร์เน็ตที่ผมใช้ เล่นเกมนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือไฟล์เพิ่มนะครับ อีกประมาณสัก อ่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไฟล์อีก อ่าตีว่าสักหกสิบกว่ากิกนะครับ ก็หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมขอ กลับไปเล่นเกมฟีฟ่านะครับ ผมจะเปิดฟีฟ่ารอนะครับเหลือเล่นฟีฟ่าไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันอีก นิดนึงนะครับ ครับ นี่ครับ ผ่านไปนะครับ ก็ประมาณ อ่า ก็เกือบ หลายนาทีนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดกิกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา มาดูกันอีกรอบ ครับ ทีนี้ผมก็ทำการโหลดเสร็จแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้มันโหลดไปแล้วนะครับ โหลดเสร็จไปแล้ว ยี่สิบสี่ นาทีที่แล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ตีหนึ่งนะครับ ตีหนึ่งสิบสี่นาที ตีว่า ก่อนตีหนึ่งนะครับ มันเสร็จ ผม ยี่สิบ สองครึ่ง ก็ประมาณเกือบเกือบ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับผมในการโหลด นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> จะมานะครับ